เตรียมกลับไทยเข้ามอบตัวเปิดประวัติเบนซ์เดม่อน อดีตคนรัก ดิวอริสราย้อนเส้นทางรักก่อนถูกแฉแหลกจะพาไปรู้จักกับเบนซ์เดม่อน อดีตแฟนดิวอริสราว่าเป็นใครมาจากไหน และทำธุรกิจอะไรนั่นเอง ชื่อเบนซ์เดม่อนนั้นเป็นชื่อในวงการแข่งรถซูเปอร์คาร์ โดยเบนซ์ชื่นชอบเรื่องรถมากๆ ผันตัวมาเป็นนักกีฬาแข่งรถประเภท drift นอกจากนี้เบนซ์ยังเป็นผู้ครอบครองรถ Lamborghini Made Blue Liberty Fox Aventador V2 ที่มีเพียงคันเดียวในเมืองไทย ทั้งนี้เบนซ์ยังดูแลธุรกิจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแนวโอมากาเสะผับบาร์และนำเข้ารถยนต์อีกด้วย เบนซ์เดม่อนเคยตกเป็นข่าวว่าเป็นผู้ครอบครองหัวใจของนางร้ายหน้าสวย ดิวอริสรา คบหากันในช่วงปี 2563 ซึ่งในตอนนั้นความรักครั้งนี้ค่อนข้างหวานมาก จะเห็นได้จากรูปสวยๆของดิวที่ลงโซเชียลจะติดแฮชแท็ก #KDKJ ซึ่งย่อมาจากคนดีของใจ โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมาประมาณ 1 ปี ก่อนที่จะมีข่าวว่าทั้งคู่ได้เลิกรากัน กระทั่งเมื่อช่วงเดือนมกราคม ดิวได้ออกมาโพสต์แฉเรื่องเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า888 นั่นเอง ล่าสุดดิวอริสราเปิดหลักฐานยืนยันเบนซ์เดม่อนส่งคนทักมาหาถามว่าต้องทำยังไงถึงจะหยุดเรื่องนี้ในแชทคู่สนทนา บอกว่าพี่เบนเขาถามว่าต้องทำยังไง เรื่องพวกนี้ถึงจบ ให้ไปขอโทษหรือจะให้ใครทำอะไร บอกมาได้ไหมสงสารพวกเด็กๆเถอะดิวก็เคยเจอเคยรู้จักกันมันก็ต้องมีเวลาดีๆความทรงจำกันบ้างนะให้ทำยังไงดีบอกมาแล้วกันดิวอริสราตอบกลับไปว่าดิวก็มีแผนในใจดิวอะแล้วดิวก็มีคำถามว่าเท่าขนาดนี้ทำไมถึงกล้าอวดกล้าทำหลายอย่างหรือทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นทั้งที่หลังตัวเองเวอร์อะตัวบิ๊กเองก็พูดเสมอเชื่อว่าเฮียไม่ทำร้ายใครก็พวกเดียวกันเหมือนกันทั้งบ้านจากนั้นก็คุยโต้ตอบกันไปมาคู่สนทนาว่าอยากให้โดนจับเลยหรอดิวอริสราก็ถามกลับว่าคิดว่าณจุดนี้ทำเพราะอารมณ์หรอรวมถึงบอกด้วยว่ามีแรงกว่านี้อีกหน้าแชทคู่สนทนาบอกว่าเพื่อดิวมีอะไรบอกต่อเพื่อที่จะทำให้จบได้ดิวอริสราตอบกลับว่าฝากบอกเขาเบนว่าให้คิดบวกว่าดิวช่วยโปรโมทเว็บให้ไม่ต้องยิง ad ก่อนจบหน้าแชทคู่สนทนาบอกว่าถ้าดิวอยากให้พวกนั้นทำอะไรก็บอกพี่แล้วกันให้ขอโทษให้เข้าไปด้วยตัวเองหรือเรื่องอื่นๆบอกนะหลักฐานทั้งหมดนี้ดิวอริสราบอกว่าหากเธอเรียกเงินหรือต้องการผลประโยชน์อีกฝ่ายคงไม่ต้องทักมาเพราะเธอคงทักไปหาก่อนแล้วส่วนเรื่องถูกทำร้ายร่างกายดิวยืนยันว่าตลอดเวลาที่คบหากันถูกทำร้ายตลอดทั้งร่างกายและใจที่ผ่านมาอยากลืมเรื่องนี้แต่ทุกครั้งเวลาอาบน้ำเวลาเห็นแผลเป็นก็จะนึกย้อนไปเสมอแต่ที่หนักสุดคือเห็นว่าบิ๊กกิติพงศ์น้องชายของเบนซ์เดม่อนแต่งงานก็เลยทำให้ออกมาแฉเรื่องนี้ช่วงที่เธอเปิดใจเรื่องนี้ดิวร้องไห้เกือบตลอดเวลา